One, two, three. Okay, thank you. Thank you. Thank you. One, two, three. Okay, thank you. Thank you.
Another question. I want to go out tonight, but I don't know where to go. Are you guys going to clubbing? Let's fucking hit the club. Let's go. Okay, this, wait, you know, this epic moment, I gotta take a photo and show everybody. This is India! Man, this is Magic Friend. This is Team Wang Rice, A E G, eighty and Rising. Let's fucking go. Thank you.
สุดฟ้า แต่ก็มาได้พบ คนคนหนึ่งที่ใจตรงกัน
แฟนคลับชาวไทยมีเฮนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เฮียแจ็ค พี่ jackson wang ของเรานะคะ จะมาเมืองไทยเพื่อถ่ายทำโฆษณานะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปรอรับที่สนามบินนะคะ เฮียเข้ามาเครื่องบินส่วนตัวค่ะ เฮียไม่อยากให้ทุกคนไปแออัดนะคะ แค่เราส่งกำลังใจก็พอนะคะ แอดจะมาอัปเดตนะคะว่าเฮียเขาถ่ายทำอะไรที่ไหนอย่างไรอีกทีนะคะ ส่งกำลังใจรักเฮียทุกคนนะคะ ค่ะ
ไม่ถนัดแต่งหน้าค่ะ ถนัดแต่แต่งรูป
เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตอบไลน์หายาก
จริงเวอร์
เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรง ฮะ ยุคนี้เราต้อง strong
ใช่ พวกเราจะต้องชนะ
มือไม่พาย อุ้ยตายสบายจัง เออจริง จะพายเมื่อยทำไมเนอะหวานเป็นลมต้องปฐมพยาบาล ใช่เหรอ การช่วยเพื่อนมนุษย์ตอนนี้คือสิ่งที่พึงทำนะครับ
ฉันรักเขา
ในน้ำมีปลา ในสายตามีแค่คุณ ไอ้บ้า อุ้ย พูดอะไรออกไปเนี่ย
อุ้ยฉันรอ moment แบบนี้แหละ ฟินมาก